สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้กลับมาพบกับรายการครัวมั่วนิ่ม อี พี สอง นะครับ คลิปนี้เมนูที่จะทำคือเมนูไข่น้ำนะครับ จะลองทำเป็นครั้งแรกศึกษาวิธีทำใน YouTube มาคร่าวๆ และจะลองดู สมกับชื่อรายการครัวมั่วนิ่มจริงๆ ก็จากใน YouTube ที่ผมดูมานะครับ ในสูตรเขาก็จะมีใส่ผักมีใส่ต้นหอม ใส่หัวหอม ใส่ผักชีนู่นนี่นั่น
มา
แต่เราจะไม่เน้นผักครับ เราจะเน้นไข่กับเนื้อสัตว์ เราจะใส่เนื้อสัตว์หมูสับลงไปด้วยนะครับ และในสูตรไข่น้ำที่ผมศึกษามาเขาจะไม่ใส่พริกนะครับ แต่ผมจะใส่พริกด้วยเพื่อความจี๊ดจ๊าดนิดนึง ก็ตามนิสัยคนไทยนะ มันก็ต้องมีกินเผ็ดบ้าง มีพริกนิดนึงอะเนาะ
ไม่ปริ้นมาก่อนนะงานหยาบ มันก็ยังดีน้อยที่จะใช้สีอ่ะ
ก็นี่นะครับ เราจะทำการเปิดแก๊ส
ไม่ถ่าย ไม่ถ่ายรูป
นี่นะครับ เมื่อกี้เราใส่ซอสปรุงรสไปแล้ว เราจะไม่ตีให้ขึ้นฟูนะครับ แค่ให้มันเข้ากันเฉยๆ อ่ะเดี๋ยวใส่ เดี๋ยวอาจจะเพิ่มหมูสับอีกสักนิดนึงดีกว่า
นะ เตรียมส่งน้าเดียวปะเนี่ย ไปครบห้าหกห้าเลยนะ
แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ไม่ต้องใส่เยอะครับน้ำมัน ใส่เยอะเดี๋ยวอ้วน ใส่แค่ให้ไข่มันจับกันเป็นก้อนพอครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าเยอะเกินไปด้วยมั้งเนี่ย
ได้แล้ว
ไข่ประมาณสี่ฟองครับ แล้วก็มีหมูสับนิดหน่อย
ฉันก็ถ่ายไอ้ใบที่
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้กระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับทุกคน เราใส่หมูสับเพิ่มลงไป ขั้นตอนแรกเราจะทำเหมือนไข่เจียวเลยนะครับ ก็คือทอดไข่ออกมาให้มันเป็นแผ่นๆก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดไข่เป็นชิ้น แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำซุปกัน
ที่ที่คุณเรื่องอะไรคุณเหมือนกันแหละ เอาอะไรมาดูไม่รู้เรื่อง นะคะ
ก็ขั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องพิถีพิถันมาก ไม่ต้องให้มันเป็นแผ่นสวยมากนะครับ เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องไปตัดเป็นชิ้นให้พอดีคำอยู่ดีครับ มันจะขาดไม่ขาดก็ช่างมัน
มึนนั่นแหละ ในทะเบียนบ้าน ในทะเบียนบ้าน
เนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็นชิ้นสวยบ้างไม่สวยบ้าง แต่เดี๋ยวเราก็ต้องไปตัดให้มันเป็นชิ้นพอดีคำอยู่ดี นี่นะครับ ขั้นตอนนี้ไข่เจียวของเราก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ พักน้ำมันปิดแก๊สแล้วก็พักไว้สักนิดนึง ให้น้ำมันมันออกให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการตัดไข่เจียวเนี่ยเป็นชิ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวทำน้ำซุปในขั้นตอนต่อไป อ่านี่นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไข่ในกระทะเลยนะครับ ตัดให้เป็นชิ้นๆพอดีคำ นี่นะฮะ ไม่ต้องห่วงไข่ไหม้นะครับ เราปิดแก๊สแล้วเรียบร้อย เออตัดในกระทะไม่ถนัดเลย เดี๋ยวขอตักออกไปตัดดีๆดีกว่า เอาละครับ เราตัดไข่เจียวเป็นชิ้นเสร็จแล้วนะครับ มันเหมือนจะเร็วนะครับ เพราะผมกด stop คลิปไป แต่จริงๆเมื่อกี้ผมก็ใช้เวลาตัดนานอยู่ ก็เดี๋ยวจะเปิดแก๊สทำน้ำซุปต่อนะครับ ก็น้ำซุปถ้าเป็นในสูตรตาม YouTube ที่ผมดูมานะครับ เป็น เขาจะใช้ใช้ผงปรุงรสนะครับ พวกรสนัว พวกรสดี หมูสับอะไรแบบเนี้ย แต่เนื่องจากผมลืมซื้อมานะครับ นี่เดี๋ยวผมจะใส่น้ำเปล่าลงไปก่อน
ลูกนา
ก็กระทะที่ผมไม่ได้ล้างไม่ใช่ว่าผมไม่สะอาดไม่ถูกสุขลักษณะอนามัยนะครับ แต่เนื่องจากมันเป็นกระทะที่ทอดไข่อยู่แล้วเราก็จะทำไข่น้ำต่อ แล้วก็เลยใช้กระทะนี้ต่อเลยนะครับ
ทางแต่ทางขวา
ถ้าเป็นตามสูตรเขาอาจจะมี ใส่รสดีหมูสับอะไรอย่างนี้นะครับผม แต่เนื่องจากผมไม่ได้ซื้อมาลืมซื้อ
ได้เรา
ผมก็เลยนี่ครับ ใช้เป็นเครื่องปรุงรส บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสหมูสับมาใช้แทน ก็คือเหมือนเป็นสำเร็จรูปเลยครับนี่แล้วเราก็จะทำเป็นสต๊อกน้ำหมูสับเลย
ตรง เริ่มเขียนเริ่มเริ่มเขียนไปก่อนแล้วก็เลยไม่เข้าใจแล้ว
ก็ตอนแรกผมว่าจะใส่ซอสปรุงรสเพิ่มนิดนึงอะเนาะ แต่เดี๋ยวไว้
ตรงนั้นเปลี่ยน
ค่อยชิมตอนจบดีกว่า ถ้ามันยังไม่เค็มพอค่อยใส่
เปลี่ยนไทเทลเลย
ตอนนี้เราก็คนให้น้ำมันเดือดแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับนี่
สอง ก็ไปดูใน ใน เพจอ่ะมันจะมีบอก
เนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมหน้าตามันก็เหมือนไข่น้ำแล้ว ใส่น้ำเพิ่ม อีกนิดนึง นิดเดียวพอ
นะ
เนี่ยครับ แค่ทำไข่เจียว องค์ประกอบที่หนึ่งคือไข่เจียว องค์ประกอบที่สองคือน้ำซุป แล้วก็ ต้มน้ำซุปให้เดือด แล้วก็นำไข่ใส่ลงไปเนี่ยครับ แล้วเราก็ไม่ต้องคนเยอะครับ เนี่ยเหมือนก็แบบ
ใช่ใช่ใช่
ให้น้ำซุปมันซึมซับเข้าไปในไข่นะครับ เพราะเนื่องจากตอนแรกไข่เราก็ใส่ซอสปรุงรสไปอยู่แล้ว เออด้วยความที่น้ำซุปมันเป็นเครื่องปรุงรสมาม่า มันก็มีความเค็มในตัว เราก็ไม่ต้องไปปรุงเยอะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็ตอนนี้ก็เริ่มเดือดได้ที่เราก็ปิดแก๊ส แล้วก็เดี๋ยวตัก
โอ้เอายัง
ใส่ชามเลยนะครับ นี่
น่าใช่
นี่นะครับ หน้าตาไข่น้ำของเราอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ perfect แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ดูก็รู้ว่ามันเป็นไข่น้ำครับ นี่ เดี๋ยวเราจะลองไปชิมดู ก็เดี๋ยวจะทำกินจริงๆนะครับ ไม่ได้ทิ้งนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ครัวมั่วนิ่ม อี พี สอง ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม
ไปดู
กดไลค์ กดแชร์นะครับผม ถ้าคิดว่าวิธีทำอาหารนี้มันเป็นประโยชน์ สามารถกดแชร์ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube อ่อนแก้ว Channel ด้วยนะครับ สำหรับผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขอไปกินไข่น้ำก่อน สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย